เรื่องของตลาดซื้อขายก็สุดท้ายก็มีฮือฮาจนได้นะครับธีราทรบุญมาทัน ก็ตัดสินใจ ย้ายกลับมาเล่นที่ บ้านเกิดนะครับกลับมาไทยลีกแล้ว แล้วก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่คว้าตัวไปครองเรียบร้อย ข่าวก็คือมาจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับที่ประกาศ ปล่อยตัวธีราทรกลับสู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจริงๆก็มีข่าวมา เขาเรียกว่ามีกระแสมาอยู่ต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ เกมนัดสุดท้ายของเจลีกนะครับที่ อุ้มให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ดูเป็นในๆว่าจะ ไม่อยู่กับทีมหรือเปล่านะครับแล้วก็ก่อนที่จะมีข่าวบรรลุทุกอย่างจบเนี่ยก็ มีคลิป <laughs> คืออุ้มนี่ก็แหมลงข่าวเขาเรียกว่า โพสต์แต่ละอย่างพูดแต่ละอย่างนี่ก็ดูแบบมีนัยยะอยู่นะสุดท้ายก็ย้ายจริงๆนะครับ ก็ในมุมผมก็แอบเสียดายอยู่นิดนึงนะครับว่า ศักยภาพของอุ้มเองก็น่าจะไปต่อในลีกระดับ เจลีกได้ไม่ยากนะผมว่า ได้ไม่ยากเพราะว่าผมมองว่าประสบการณ์ของเขากับการเล่นทีมใหญ่นะครับตั้งแต่วิสเซลโกเบนะครับแล้วก็ทางด้านของมารินอสเนี่ยผมเชื่อว่า อุ้มเนี่ย ยังดีพอนะครับในการ เล่นในระดับเจลีกได้นะครับแต่เพียงแค่ว่า ดีลเนี้ยมันก็น่าพูดถึงตรงที่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวอุ้มเองเนี่ย อันนี้ผมเข้าใจนะครับว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยเท่าที่เคยได้เท่าที่ได้ยินแล้วกันนะครับใช้คำนี้ว่า ตัวของอุ้มเนี่ยยังเหลือสัญญาอยู่ที่มารินอสอยู่นะครับแล้วก็ ในส่วนของการทำธุรกิจฟุตบอลเนี่ยผมเชื่อว่ามารินอสเอง ก็คงอยากที่จะขายอุ้มนะครับหมายถึงว่าถ้ายังอยู่ต่อในปีต่อไปเนี่ยเหลือสัญญาปีเดียวแล้วนะครับเขาก็จะเสียอุ้มฟรี ซึ่งผมมองว่าทีมในเจลีกเนี่ย คงจะ รอให้หมดสัญญาก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยคงจะต้อง มองในแง่ของมารินอสเองที่โอเคละ อาจจะมองถึงการขยับขยายแล้วก็ถ้าจะทำ เงินจากการ โยกย้ายของอุ้มได้เนี่ยก็ต้องทำณตอนนี้นะครับซึ่ง เท่าที่ทราบมาเนี่ยในระดับ เม็ดเงินที่มารินอสต้องการเนี่ย ทีมในเจลีกไม่มียื่นไปนะครับไม่มียื่นไปเพราะฉะนั้น มันก็เลยกลายเป็น ทีมในไทยนะครับที่พยายามอยู่นะครับ บุรีรัมย์เนี่ยมาทีหลังด้วยซ้ำนะครับเท่าที่ได้รับทราบมาก็มีทีมที่จ่ออยากจะได้อยู่นะครับทีมระดับจ่ายตังค์จ่ายไหวอะใช้คำนี้ สุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่า มันอยู่ที่ รายละเอียด ของสัญญาแล้วล่ะนะครับ ที่อุ้ม พิจารณาในมุมผมนะ โอเคเม็ดเงินที่จะจ่ายมารินอสเนี่ยผมเชื่อว่าทุกทีมรู้อยู่แล้วว่าต้องจ่ายใน rate ไหนซึ่งผมเชื่อว่า rate ที่ได้ยินมาไม่เหนือ บ่ากว่าแรงนะครับของทีมในไทยแน่นอนแต่เพียงแค่ว่า ในรายละเอียดของสัญญาของตัวผู้เล่นเนี่ย อันนี้เข้าใจได้ว่า ในวัยตอนเนี้ย31แล้วนะครับ มันก็เหลือเวลาไม่กี่ปีเพราะฉะนั้น สัญญาที่จะเซ็นเนี่ยมันก็คงจะต้องเป็นสัญญาที่ต้องดีที่สุดแหละครับนะในแง่ของนักฟุตบอลคนหนึ่งซึ่งก็คือคนคนหนึ่งนะฮะ การที่เราจะทำงานหรือว่าตัดสินใจอะไรทุกอย่างเนี่ยเรื่องค่าตอบแทนเนี่ยมันก็ต้องหาที่ดีที่สุดเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวแต่มันอาจจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายก็ได้นะครับที่สามารถที่จะ สร้างมูลค่าของตัวเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่า บุรีรัมย์เอง ก็พร้อมที่จะจ่าย ได้ไม่ยากนะครับโดยเฉพาะการกลับไปของธีราทรเนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่ได้ง่ายๆนะดีลนี้หมายถึงว่า ธีราทรจะไปอยู่ในตลาดซื้อขายแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเพราะฉะนั้น มันก็เลยกลายเป็นดีลที่ ผมเชื่อว่าอุ้มก็เลือกดีลที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะครับ คราวนี้เนี่ยมันก็เลยน่าสนใจตรงที่ว่าบุรีรัมย์ได้อุ้มกลับไปเนี่ยโอ้โหมันก็จะกลายเป็นทีมที่น่าจับตามองทีนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ ฝั่งของทางบุรีรัมย์เองก็มีการเสริมทัพ ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอนแล้วนะครับ มาซาทาดะอิชิอิเข้าไปคุมทีมแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงต่างชาติไป2คน นะครับแล้วก็โครงสร้างของทีมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับแต่เพียงว่าการปรับเปลี่ยนตรงเนี้ยของอิชิอิเนี่ยผมก็เคยพูดแล้วว่า มันก็ ต้องใช้เวลาเหมือนกันเพราะว่าอิชิอิเองก็เป็นกุนซือที่ค่อนข้างละเอียดนะครับในเรื่องของระบบวิธีการเล่นแล้วก็เราเห็นแล้วล่ะว่าสมุทรปราการในยุคของอิชิอิก็ต้องใช้เวลานะครับในการที่จะสร้างทีมขึ้นมา คราวนี้เนี่ยในระยะเวลาสักเดือนหนึ่งนะครับที่ซูซูกิครับแข่งกันอยู่แล้วก็ ลีกหยุดไปเนี่ยก็ต้องดูว่าอิชิอิจะปั้นบุรีรัมย์ให้เป็นสไตล์ที่เขาต้องการได้เร็วมากน้อยขนาดไหนนะครับ คราวนี้มันอาจจะยากในมุมที่ ยากกว่าสมุทรปราการตรงที่ว่าความคาดหวังมันสูงกว่านะครับตัวผู้เล่นมันท็อปกว่า แล้วแน่นอนครับความกดดันมีมากกว่าแน่นอนอันเนี้ยมันก็วัดใจวัดกึ๋นของโค้ชเหมือนกัน แต่คราวนี้กับการได้ตัวผู้เล่นอย่างอุ้มกลับไปเนี่ยในแง่ของฝีเท้าก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับว่าอุ้มพิสูจน์มาหมดแล้วแต่คราวนี้สิ่งที่บุรีรัมย์จะได้มากกว่านั่นก็คือ เรื่องของ ผมมองถึงเรื่องของกำลังใจภายในทีมนะ คือบุรีรัมย์ในยุคหนึ่งเนี่ยมีตัวผู้เล่นที่เป็นผู้นำค่อนข้างชัดเจนหลายคนนะครับ ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยตั้งแต่คุณเนวินไปเทคโอเวอร์มาเนี่ยก็จะมีตัวโอ้โหแกนนำอย่าง กัปตันเปิ้ลอภิเชษฐ์พุตานมีรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค มีสุชาวนุชนุ่มนะครับก็จะมีแบบ เหมือนเป็นรุ่นพี่เป็นผู้นำเป็นแบบ เลือดผู้นำ จ๋ามาเลยแหละนะฮะแต่พอ ผัดใบถ่ายเลือดมาเนี่ยกลายเป็นว่านักเตะที่จะมีบารมีเป็นผู้นำชัดเจนเนี่ยมันน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ถ้าเป็นซีเนียร์ ของทีมซะหน่อยนะครับก็จะเป็นศิวรักษ์ก็จะเป็นจักรพันธ์ แก้วพรหมนะครับซึ่งแน่นอนเราเห็น character แล้วว่าทั้งแชมป์เองทั้งโน้ตเองก็เป็นพวกประเภทใช้ฝีเท้าใช้ฝีมือในการนำลูกน้องอ่ะนำลูกรุ่นน้องอ่ะนะฮะแต่ว่าการปลุกเร้าการเป็นผู้นำเนี่ยโอ้หายไปเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ตัวผู้เล่นที่มัน กำลังเติบโตขึ้นมามีโครงสร้างที่แข็งแกร่งถ้ามีผู้นำ ที่ดีซะหน่อยเนี่ยผมเชื่อว่าบุรีรัมย์ก็จะเป็นทีมที่ กลับมา น่ากลัวอีกครั้งหนึ่งเพราะจริงๆผมก็คิดว่าส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่บุรีรัมย์ขาดอยู่นะครับอุ้มกลับไปที่บุรีรัมย์เนี่ยผมเชื่อว่า Impact มีมหาศาลครับหลังจากนี้เราจะได้เห็นว่าบุรีรัมย์มีชีวิตชีวาขึ้นแน่นอน และตัวเลือกทางฝั่งซ้ายก็จะได้พีศาสลักไหประโคนกลับไปอีกคนหนึ่งด้วยนะครับโอ้โหกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งแน่นอนนะครับแต่เพียงแค่ว่า สุดท้ายเนี่ย การปรับเปลี่ยนแบบโฉมเดียวปุ๊บเดียวในภายในเดือน2เดือนเนี่ยอันนี้น่าติดตามมากครับว่าบุรีรัมย์จะ จับ จูนกันติดได้เร็วหรือไม่เพราะแน่นอนนะครับฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่เหมือนเกมนะครับว่ามีตัวผู้เล่นดีแล้วจับโยงลงไปเล่นแล้วเล่นกันได้มันก็คือ ฟุตบอลคือกีฬาประเภททีมที่ต้องใช้ ทีมเวิร์กเป็นหลักนะครับตัวต่างเขาเรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่น เป็นส่วนหนึ่งครับอาจจะปรับเปลี่ยนปรับโฉมได้แต่ว่าถ้าจะยืนระยะถึงการเป็นแชมป์หรือว่าประสบความสำเร็จเนี่ยทีมเวิร์กต้องมาก่อนนะ อิชิมีดีแน่ครับแต่เพียงแค่ว่าเวลาเนี่ยมันจะพอสำหรับเขาหรือเปล่า อันนี้น่าติดตามมากๆแต่แน่นอนครับการกลับมาสู่ไทยลีกของธีราทร คือสุดยอด Impact แน่นอนในเลข2ผมเชื่อว่ากระแสฟุตบอลไทย ถ้าบวกกับทีมชาติไทยได้แชมป์ซูซูกิครับกลับมาจากสิงคโปร์นะผมเชื่อว่าฟุตบอลไทยจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือตลาดซื้อขายรอบ2ที่ยังไม่ปิดนะครับแล้วก็มีดีล ให้ได้ตื่นตาตื่นใจเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นมากมายครับเดี๋ยวติดตามความเคลื่อนไหวได้นะครับทั้งทีมชาติไทยในช่วงนี้รวมไปถึงตลาดซื้อขายแล้วก็ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลไทยนะครับกับ Chang Football Moments นะครับพบกันแบบนี้ในส่วนของ FM 97 ทุกวันศุกร์นะครับแล้วก็ติดตามคอนเทนต์ตรงนี้ด้วยนะครับกับ Kick Off นะครับทั้งในแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube ทีม Kick Off ก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับติดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีนะครับกับ เรื่องราวของคอนเทนต์ฟุตบอลทั้งในและต่างประเทศสำหรับ Chang Football Moments นะครับขอบคุณด้วยสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ คอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับขอบคุณเครื่องดื่มตาช้างด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับของ Chang Football Moments ในสัปดาห์นี้นะครับและกลับมาพบกับผมโมโซเดตใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ